งั้นฝากหน่อยเรื่องนี้
ทรงไว้วางใจได้เลย
ดีมาก
กราบสวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติ เดินทางมาถึงแล้วเชิญนั่งพักผ่อนตามอัธยาศัย หลังจากนี้พอถึงพิธีสำคัญเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านขึ้นบันไดซ้ายขวาลงบันไดหน้ารับยาหม่องด้วย
เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้หนูลูก
ราชาครับ
งานแต่งงานลูกสาวพ่อนะ
คุณพระเอกครับ
ใช่ใช่
ทำไมมาขึ้นบันไดซ้ายขวาลงบันไดกลางอะไรเนี่ย
ก็คืองานมันใหญ่ไงขึ้นทางเดียวลงทางเดียวเบียดกันไปหา ต้องขึ้นซ้ายขวาลงบันไดหน้าทางเดียวเลย
ไอ้นี่พอเข้าใจได้
รับของชำร่วย
ไอ้ของชำร่วยเนี่ยยาหม่องคืออะไร
เอายาหม่องป้องกันแมลงสัตว์กัดต่อย
เฮ้ยเขาต้องแจกเป็นพวกของคู่กันหวานๆแบบตะเกียบคู่กันช้อนคู่กัน
โอ้ยไม่เอาเขาแจกกันบ่อยแล้วฟาบาทจะไปตามเขาเราเป็นเจ้าแจกยาหม่อง
มันใช่งานแต่งงานไหมเนี่ย
งานแต่งครับผมขึ้นบันไดซ้ายขวาลงบันไดหน้ารับยาหม่องถ้าพร้อมแล้วกราบเรียนเชิญคุณมนตรีตำรวจเอกไม่ฮีโร่
ไอ้ มโหรี
โอ้ตกใจพูดผิดขอบพระคุณครับ หลังจากนี้เริ่มพิธีสำคัญแล้วขออัญเชิญหอย
เฮ้ย เขาเรียกสัง
สังทำจากอะไร
หอย
แน่ หอย
ก็เรียกให้มันดีหน่อยไม่ได้ไง
คนที่จะมาลดน้ำหอยวันนี้คนแรก
ไอ้ น้ำสัง
บ้านผมเรียกหอย
ไว้ใจได้ไหมเนี่ย
ลดหอยคนแรก
รถน้ำสังมึงเรียกผิดแล้ว
ลดสังคนแรกกราบเรียนเชิญท่านพญาศรีสัทธา
เฮ้ย ไม่ต้องมีแอคโคได้ไหม
โลโล
บอกปิดแอคโคไปเลย
ปิดเลยบ้าน
สีศรัทธา
ท่านศร
เฮ้ยี
มึงจะเร่งทำไมนะกูให้เบา ท่านพญาเงี้ย
อันนั้นมอเตอร์ไซค์เขาไม่เกี่ยวกับเรา
มึงปิดอะไรตอนนี้เกเล่น
โอ้ย
ท่านพญาศรีสัทธา เชิญครับทำไมล่ะจะลำถวายมือเลย
เราฉันได้รดน้ำด้วยเหรอพระเจ้าค่ะ
เชิญมาลดน้ำคนแรก ลุกไม่ขึ้นแล้วบอกแล้วท่านพญาอย่าแดกเยอะ
อย่ากินเยอะ
กินทั้งคน
ปลาร้าอร่อย
ปลาร้าเอ้าปลาร้าเจ้าภาพของเขาดี
ใช่
เชิญอย่าวัก ไม่เคยจับหอยสิท่า จะวักทำไมเราเดี๋ยวนิ้วจะมาจิกหอย อย่าจับคว่ำต้องจับง่ายๆอย่างนี้เนี่ย ค่อยๆไปประคับประคองอย่าสั่นนะเดี๋ยวหอยสะเทือน
เขาไม่เคย
ลองจับ
พระราชาอนุญาตพระเจ้าค่ะ ขอให้มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะพระเจ้าค่ะ องค์หญิงก็เช่นกันนะพระเจ้าค่ะต้องเดินกลับมาแล้ว อย่าลืมนะ เองไม่พูด
ฉันลืม
ข้าก็ลืม ขอให้โชคดี
เอาหอยเราคืนมา
มึงเรียกสั่งได้ไหมเนี่ย
แขกคนต่อไปครับ ท่านผู้นี้คือจักรพรรดินี เป็นผู้อุปถัมภ์บ้านพักคนชราและหมาจรจัด
ใคร
ล่าสุดครับ ฝากผลิตภัณฑ์ไว้ด้วย
อะไรวะ
หนังปลาครับ
โอ้โห
หนังปลาแซลมอนทอด หนังปลาแซลมอนทอดยายแป๋ว
โอ้โห
ทำจากอะไร
ทำจากหนังงูครับ
เฮ้ยหนังปลา
หนังปลาหนัง
ล่าสุดตั้งแต่ขายหนังปลาแซลมอนทอด
เป็นไง
ทำไม
งูเห่าไม่เคยเข้าบ้านเลย มันบอกว่าเพื่อนมันตายหมดแล้ว
ไอ้ที่เกล็ดน่ะหนังปลาที่เป็นเกล็ดอะ
มันเหมือนเฉย
เชิญครับแหมแอบเสียงน่าดู เชิญองค์หญิง
มานะลูกรักกันมากๆนะลูกนะ
หูหายไปไหนข้าง
เฮ้ยก้านไม้เขาทับอยู่
แล้วทำไมไม่ดึงขึ้นไปล่ะ
มันไม่ชินลูก
คนต่อไปครับ ถ้าเราไม่มีเขา เราคงไม่ได้มาที่นี่ ถ้าไม่มีเขา
เราละ
งานนี้คงไม่เกิดงานนี้คงไม่ยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้กราบเรียนเชิญพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้า
เฮ้ย
วัดธรรมไป
ไปเกี่ยวอะไรกับเขาแล้ว
อ่ะถ้าเราไม่ได้เขาเราจะได้มาเล่นไหมอ่ะ
ก็รู้แต่ว่าไม่เกี่ยวเราบนโลลิเกให้ท่านจำวัดไปเถอะ
อะไรนะ
ให้ท่านจำวัด
บวชมาหลายพรรษาแล้วยังจำวัดไม่ได้อีก อย่าออกจากวัดนะเดี๋ยวหลง
เอ้ยหมายถึงนอนภาษาพระเขาเรียกจำวัด
ฮะ ก็เรียกพระนอนดิ
พระนอนเนี่ยมันก็เรียกเป็นพระประธานอีก
ไม่ใช่ครับ ไม่เล่นแล้วครับเอาจริงๆแล้ว
เออ
เขาผู้นี้ครับ เป็นผู้สนับสนุนทีมงานศรรามน้ำเพชรมาโดยตลอด
อ้าว
ล่าสุดครับ เจ้าของสวนใครวะคุณแอป
เออ
วันนี้มาชมด้วย
เออ
มีอะไรโทรหาพี่ มีอะไรติดต่อพี่
เออ
งานที่ผ่านมาครับใบขับขี่ผมหมดอายุ
อืม
เจอตำรวจเรียกตรงปากพีนี่เอง
อ๋อ
ผมโทรหาเขาเชื่อไหมครับ
ปลดปล่อยออกจากด่านเลย
ไปนอนคุกมาคืนหนึ่ง เขาไม่รับสาย
ไม่รับสายอ๋อ
เขาเมาหลับ เขาคนนี้ครับจักรพรรดิราชยิ่งใหญ่ขนาดนี้วันนี้ลูกสาวเขาแต่งงานกราบเรียนเชิญชื่ออะไรนะ
ธรรมราชา
ธรรมปัญญา
เฮ้ย
ไม่ชื่อวัด
นั่นชื่อวัดเขา
อะไร
ธรรมราชา
ธรรมบ้านนา
เฮ้ยธรรมราชา
ธรรมจปลอ
เฮ้ยธรรมราชา
ไปรถไปเรียกยากว่ะ
เรียกยากตรงไหนเนี่ยธรรมราชา
ปากโป๊ะก็ชื่อไปดิ
เจ้าที่ไหนมาชื่อปาร์ค บ้าปะเนี่ย
ชื่อเล่นไม่ชื่อปากเลยล่ะ
พ่อฝากลูกสาวพ่อด้วยนะลูกนะ
เสด็จป้า
แล้วไม่ใช่ลูก
เสด็จพ่อ
ขอให้อยู่กันไม่เท่ายอดทอง กระบอกยอดเพชรนะดูแล
ข้าพเจ้าสิงหราชราชา ขอยกเลิกการแต่งงานบัดเดี๋ยวนี้
นี่เขาเป็นใครองค์ธรรมบะหมี่โหน่ง
เฮ้ย เลยไปอีกแล้วเนี่ยบะหมี่โหน่งเนี่ย
อยากกินหิว
ธรรมราชาธรรมราชา เรียกยากตรงไหนวะ
ท่านเป็นใครกันนะ
เรามีนามว่าสิงหราชราชา
ไม่จริงหรอก
จริง
มึงนั่นแหละคือคนทอดหนังปลาแซลมอน ช่วยเมียขายกูรู้
ใช่ กูถามที่ใช่หนังปลาป่ะ
เออ
เดี๋ยวนี้ ซื้อเครื่องดักงูแล้วนะกูรู้ อย่าให้รู้นะว่าเอางูเห่ามาทอดให้พวกกูกิน
ซื้อของเขากินด้วยเหรอ
ไม่กินไอ้เนี่ยแก้มเบียร์อร่อยดีจังเลย ทำไมเนี่ยมาทำไมดือ
มายกเลิกการแต่งงาน
แล้วทำไมล่ะมากับซีอิ๊วขาวตาเด็กสมบูรณ์เลย
เฮ้ย
ยัง
ไม่ใช่
อยู่ตรงฉลากโลโก้
ไม่ใช่
เขาเปลี่ยนเป็นพีพีกฤษฏ์แล้ว
นี่ ไม่ใช่
คนนี้เนี่ย
มัน
วันนี้เขียนคิ้วโก่งดีจังเลยวันนี้
นี่พยาทองคำมานี่
เขาไปโบท็อกมาเปล่า
ทหารคนสนิทเรา
ชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
เอาพยาเอาชื่ออะไร พยาทำ
โอ้
เหรอ
ยินดีที่ได้รู้จักนะพญาหอยคว่ำ
เฮ้ย
ทำไมกูเรียกใครไม่ถูกเฮ้ยท่านชื่ออะไร เจ้าที่ไหนชื่อออสเลย
สิงหราชราชา
โอ้โหยินดีที่รู้จักสิงห์ประหลาดสัตว์ป่า
เฮ้ย
อะไรนะ
สิงหราชราชา
อ๋อสิงหราชกัดหมา
เฮ้ย
ไม่เอาแล้วไม่เรียกแล้วเรียกยากว่ะ ตัวจริง
ไม่ดัง อีกูพูดไม่ดัง
หายคนที่ไหนทะเลาะกับใหม่ เจ้าจริงปะเนี่ย
ไม่ดับสัญญาณสัญญาณ
อะไร
มายกเลิกการแต่งงานเพราะว่าเจ้าบ่าวคือตัวปลอม
เจ้าคือตัวจริง
ตัวปลอมมึงเป็นใครกันวะ
เราน่ะเหรอ
ใช่
ลูกเจ้าวาด
เฮ้ย
ไม่ใช่แล้วมึงเป็นใคร
นี่ คือตัวจริงเขาเจ้าคือมหาเล็ก
มหาเล็กอะไร
รัชดา
นี่คืออะไรวะ
เอกสาร ของแท้มีลายพระหดอยู่
พระหัตถ์
มันนานแล้วมันหดอ้าวถามกูแล้วถามกูแล้ว
เดี๋ยวถ้าหลักฐานนี้เป็นของปลอมนะ มึงตายแน่
มึงก็ตาย
ตายเรื่องอะไร
มึงขายแซลมอนปลอม กูจับแน่ เอาหนังงูมาทอดให้พวกกูกิน
เดี๋ยวมึงเห็นดีกู
รส original มึงก็ใส่รสดีให้พวกกู กูฟ้องแน่ กูฟ้องกรมสบข
มึงก็กินไปเถอะพูดทำไมอะไรนะ
ช่างแม่ง
ไม่รู้จัก ไหน ฮะ เป็นหลักฐานของจริง
มันจะจริงได้ไงหายตั้งแต่หัวค่ำไม่มีใครเขียนอะไรเลย
ของจริงแล้วเนี่ย
ให้เขาอ่านดิให้เขาอ่าน
อ่ะถ้าเรื่องจริงมึงอ่าน ให้เหมือนพวกกูด้วย อ่านไม่งั้นกูไม่ยอม ทหารเตรียมตัวจับตัวมันตัวปลอมมึงอ่านดิอ่ะ
เฮ้ย มึงดูถูกกูกูเป็นคนเขียนสารฉบับนี้ด้วยตัวของกูเอง
กูไม่เชื่อมึงต้องอ่านถูก
ไอ้ปูพิธาบัดซบ
พอไม่ได้แล้วฉีกเรื่อง ไปแล้ว
กูได้ยินเขาพูดอยู่
มั่ว
เฮ้ยของปลอม
เดี๋ยวทหารหมายความว่ายังไงกันนี่เป็นตัวปลอมเหรอนี่ตัวจริง
ก็จริงเนี่ย
เนี่ยตัวจริงพานุวัฒน์
พานุวัฒน์ตัวปลอมสหาย ที่อยู่ตรงนั้นคือตัวปลอม
เดี๋ยว ถ้านี่ตัวปลอมแล้วไหนล่ะตัวจริง
กระหม่อมฉันคือพานุวัฒน์ตัวจริงพระเจ้าค่ะ
มันมาด้วยกันทั้งนั้นเลยไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกต้มตุ๋น
ใช่ไหม
ต้มตุ๋นหลอกลวง
แสดงตัว
ก็ตัวจริงอยู่
เฮ้ย ขอเดชะ ใครคือพานุวัฒน์กับรัชดา
นี่สองคน
นี่พานุวัฒน์
อ๋อ
อะไร
น้ำหน้าอย่างมึงเหรอ
ใช่
ไอ้สองคนนี้เป็นตัวปลอมพระเจ้าค่ะ
มึงอะปลอม
มึงน่ะปลอม
กูอะจริง
จริงยังไง
กูอะตัวจริง
แต่ตัวจริงยังอยู่นี่แล้วเนี่ย
อะไรมาหัวข้ามกูเล่นไก่เอ๊ะ
เขาเปลี่ยนตัวกันไอ้โง่
ถ้ามึงเปลี่ยนตัวมึงตัวปลอมไง
ลิเกเขาเยอะเขาเปลี่ยนสลับตัวกันเล่น
ก็นั่นไงก็มึงตัวปลอมไง
กูไม่ปลอมกูคือพานุวัฒน์
แล้วมึงทำไมมึงออกมาใหม่อ่ะ
เอากูออกมาจับตัวมึงเป็นตัวปลอมไง
ใครเล่นก่อนมึง
ไอ้เอ็นเล่นก่อน
นี่ไงมึงปลอม
กูเปลี่ยนไม่ได้ปลอม
มึงเป็นที่ว่าเปลี่ยน
อยู่เฉยๆก่อนอย่าไปเถียงเขา
เขียนหัวเป็นพงศักดิ์เลย
เดี๋ยวจัดการเอง
มึงนะ
หัวมอนใส่เอาหัวมอนลูกมาใส่เหรอ
กูมีหลายหัว
ไอ้คนสองหัว
เฮ้ย
เขาไม่ได้กูไม่ขอ
เดี๋ยวไอ้หนูยังไงก็
ขอเดชะ
ใจ
เดี๋ยวจัดการเอง
ไม่ตัวปลอม
กระหม่อมฉันระหว่างจะเดินทางมาแต่งงานกับภรรยา มีคนลอบฆ่ากระหม่อมฉันกับรัชดากลางทาง
ลอบฆ่า
และที่สำคัญมันเอาสารยืนยันตัวตนกับเสื้อผ้าของฉันมาด้วยแสดงว่าไอ้สองคนนี้ก็คือฆาตกรพระเจ้าค่ะ
ถึงก็เป็นฆาตกรเลยเหรอลูกฮะ
มึงสั่นนะมึงตัวปลอมเนี่ย มึงนี่มีพิรุธมึงสั่นเนี่ย
กูไม่ได้ใส่
แล้วเป็นอะไรอ่ะ
กูเห็นที่ดาวกูมีลม
เฮ้ย
เชื่อ
เดี๋ยวไอ้หนู
จ้า
ฆาตกร
พะยะค่ะ
หรือตัวปลอมยังไง
กระหม่อมฉันเป็นตัวจริงพะยะค่ะ
ไม่ใช่ฆาตกร
ธรรมวังตะไคร้
ไป ธรรมราชาลูกของมัน
กระหม่อมฉันตัวจริงพะยะค่ะ
ตัวจริงไม่ใช่ฆาตกรเหรอเนี่ย
เดี๋ยว
คือตัวปลอม
ไหน
นิ่งไว้
ใจเย็นๆก่อนนะ
เนี่ย
ฉันขอดูนะไอ้ฆาตกรใจร้ายใจดำที่มันจะฆ่าพวกฉันไหนไอ้คนนั้นล่ะ
เนี่ยไอ้คนนี้แหละ
เฮ้ย
มั่นใจนะลูก
อ้าว
เฮ้ย
พี่กระทิน
มายังไงไอ้บ้า
นี่เก่งเนี่ยจะตามฉันมาได้ยังไง
เอ้ย
แม่
เนี่ยฉันอยู่ในเมือง
เนี่ย มันเลวไหลแบบนี้ออกจากบ้านเนี่ยฮะโอ้โห
ก็ฉันนี่มาเป็นองค์ราชบุตรพานุวัฒน์
เอ๊ะ โอ้โหมันแต่งตัวล่อเลยล่อล่อ
ใช่ใช่
อ้าว ว่ายังไงล่ะไอ้พิงแหม ไม่เจอพี่ตั้งนานอะมึงยิ้มล้าเลย
เออมึงยิ้มจริง
ไม่ได้ยิ้ม
เออ มึงทำหน้าตึงใส่กูอีก
โบท็อกมันไม่ยุบ
เบะที่เบะ
ๆเห็นไหม
เบะ
ยิ้มเนี่ย
โอ้โห
กูยิ้มได้กูร้องไห้
เฮ้ย ยิ้ม ดีใจนะ
มึงยิ้มมึงยิ้มเออมึงยิ้มทำไมเนี่ยฮะ
เออ
แต่มึงยิ้มแต่มึงมีน้ำตาเนี่ยกูไม่เข้าใจมึงเลยมึงคนอารมณ์ไหนเนี่ย
กูร้องไห้อยู่
อ้าว
หน้ามึงไม่เข้ากับ
เออ เออเออ
นี่หรอ
แต่อีนั่นก็ฉีดมันก็200อยู่ดิ
เดี๋ยวมางงไปหมดแล้วยังไงเนี่ย
มึงบอกให้กูนิ่งแล้วมึงเดินไปเขารู้หมดแล้วเราตัว
เจ้า
อย่างนี้ไงพี่กระถิ่นมา
ปลอม
เจ้าจ้าใจเย็นๆผัวจ้าใจเย็นก่อนเนี่ยไอ้สองคนเนี้ยมันไม่ใช่ฆาตกรมันเป็นน้องชายฉันเองอะ
รู้จักได้ยังไง น้องชายออกจากบ้านมาเหรอ
ใช่จ้ะ
มันเป็นคนดีไม่เคยฆ่าใครนะ
แล้วจะฆ่าเราได้ด้วยเรื่องอะไรอ่ะ
พี่สาวแท้ๆของฉันเลย
บอกความจริงเข้าไปดิ
อ๋อ ฉันบอกนะฉันไม่ได้ฆาตกร
จะเอาเสื้อผ้ากับสารมาเนี่ย
ใช่ใช่ฉันเอามาแต่ว่าฉันไม่ได้เป็นคนทำร้าย
บอกไปความจริงไป
อ้าว
เดี๋ยวยังไง
ไหน
คือว่าวันหนึ่งอ่ะฉันเดินเข้าป่า
เออ
ฉันไปเจอนกเจอ
ไว้ ไม่ใช่ไปเจอม้าเจอแพะ
ไปตัดฟืนแล้วก็นี่เจอองค์นี่พานุวัฒน์เนี่ยโดนใครไม่รู้ไล่ฟันมา
เออ
เออบอกไป
แล้วก็มานอนสลบและฉันก็มาไล่ไอ้พวกนั้นไปใช่ไหมแต่ทีนี้นั่นแหละใช่ไหม
โอ้
นี่ไอ้ทิ้งเลย
ทำไม
มันนี่เลยบอกฉันเลยว่าให้ฉันเนี่ยเปลี่ยนชุดกับองค์พานุวัฒน์เลย
โอ้โห
บอกว่าถ้ามึงยากจะมีบ่อกุ้งเนี่ยนะมึงต้องปลอมตัวเป็นองค์พานุวัฒน์เลย
แม่
เดี๋ยวกูเนี่ยจะปลอมเป็นในรัชดาเพราะว่ากูจะได้เลี้ยงเป็ด มึงทำเลยนะถ้ามึงไม่ทำเนี่ยมึงตัดเพื่อนกับกูไปเลย
อ้าว พูดอย่างนั้นเหรอ
ฉันก็ กลัวไงฉันมีเพื่อนแค่มันนี่แหละฉันก็เลยต้องปลอมตัวเป็นองค์ราชบุตรพานุวัฒน์เข้าไปในเมือง
จริงเหรอ
ฉันก็ลำบากใจนะเจ้า
โอ้โห มึง
จริงๆจ้ะ
สันดานไม่ดีมึงฮะ
ฆ่าฉันเถอะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้นี่เขาสารภาพหมดแล้ว
เฮ้ยจะฆ่าทำไมมันมีนะ
ใครจะฆ่ามึงไม่ได้นอกจากกู
เฮ้ย
รัชดา
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ย
มึงหรือเปล่าที่ปลอมเป็นรัชดา
ผมเองพี่
ใจเย็นๆไอ้ตรวจอาวุธหรือยังอ่ะ
พี่ก็ค่อยคุยกันก่อน
มึงเหรอ
ผมเอง
พี่พี่
ใจเย็น
อย่า
ทำกูเสื่อม
พี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย
พี่รัชดา
เฮ้ย
อย่า
เฮ้ยกางเกงมึง
อ่ะ โอ้โห
หายนึกว่าจะควักปืน
ทำไมอ่ะ
เป้าเล็กสู้ๆ
ก็ดึงขึ้นไปสิ
ไป
มึงใส่ไม่ได้เลย โอ้ใหญ่โตโมโหลาน
เดี๋ยว
เดี๋ยวฟังฉันก่อนนะทุกคนฉันเนี่ยปลอมตัวกันเข้ามาก็จริงแต่ว่าฉันไม่ได้เป็นคนทำร้ายแต่ชุดฟ้านั้น
ว่าไง
ไอ้ฉันไม่ใช่
อ้าว
อ้าว
ฆาตกร
ใครอะ
แล้วรู้หรือเปล่าว่าใครทำร้าย
แก้ตัว
ฆาตกรอยู่ในนี้
ฉันก็รู้
จริงหรือเปล่า
จริงไอ้พวกฆาตกร
บอกไป
เอาเลยเอา
มันคือไอ้คนกลุ่มนี้
เฮ้ย
ไอ้สีสถาด้วย
เฮ้ย
และศรีสถาอยู่ไหน
เฮ้ย
เออ
มึงพูดอะไรเนี่ย
ทำไม
ดูตาคนนั้นน่ะ
ใช่ไหม